หมอลงความเห็นว่าแม่จะต้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง หัวเข่าก็สองข้างละหัวใจก็ละไม่มีอะไรจะผ่าละ หมอก็มาตรวจหมอบอกว่าหัวใจปกติเส้นไม่ตีบ
สวัสดีครับขอเชิญฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับการหนุนใจและพี่น้องจะมีประสบการณ์ถึงฤทธิเดชพระคุณความรักของพระเจ้าพระคัมภีร์สอนในหนังสือวิวรณ์บทที่12ข้อ11บอกว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนหรือผู้เชื่อนั้นจะชนะมารได้ด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกคือพระเยซูและเพราะคำพยานของพวกเราเองขอฟังคำพยานนะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องวันหนึ่งจะมีคำพยานเหมือนกันว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเชิญฟังครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ชื่อโอนะคะ อันนี้แม่ของโอค่ะ ชื่อคุณแม่สมศรี คือวันนี้โอจะมา เล่าคำพยานสำหรับคุณแม่เรื่องการ ผ่าตัดหัวใจ คือจะบอกว่าตั้งแต่แรกเนี่ยแม่จะเป็นโรคหัวใจมาก่อน แม่เคยรับการผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่ง ทีนี้ครั้งนี้คือพระเจ้าทำการอัศจรรย์ คือเรื่องของเรื่อง ครบทุกเดือน ทุกเดือนแม่จะต้องไป check up หัวใจตามกำหนดของหมอ ทีเนี้ยหมอเขาก็จะเจาะเลือด แล้วก็ไปเข้าห้องเข้าเครื่อง MRI แล้วทีนี้ผลออกมาคือแม่มีไขมัน มีปัญหาเรื่องหัวใจอีก ทีนี้หมอลงความเห็นว่าแม่จะต้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็นึกในใจผ่าตัดอีกแล้วเหรอ หัวเข่าก็สองข้างละ หัวใจก็ละไม่มีอะไรจะผ่าละ ก็เลยบอกแม่แม่ต้องอธิษฐาน พอนั้นเสร็จก็เลยมาบอกกับพี่น้องในกลุ่มแคร์ว่าทุกคนช่วยอธิษฐานให้แม่หน่อย คือก็ทุกคนก็อธิษฐานเผื่อนะคะ พี่น้องในแคร์ทีเนี้ยวันที่พอไปจริงๆ วันที่หมอเขานัดที่จะต้องผ่าตัดจริงๆ หมอบอกว่ายังไงก็ต้องผ่า ก็เลยวันนั้นก็เลยไปกับน้องสะใภ้ทีเนี้ย ระหว่างทางอ่ะโอก็อธิษฐานพูดภาษาแปลกๆมาตลอดเลยพระเจ้า เหตุการณ์วันนี้นะ อะไรจะเกิดลูกไม่รู้ แต่ลูกยกให้พระองค์เป็นผู้ควบคุม ให้พระองค์นำก็เราก็บอกว่าแม่ไม่ต้องพูดเยอะ พูดแต่ว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วย ลูกไม่อยากพา ลูกไม่อยากค้าง ลูกไม่อยากเจ็บตัว ก็เลยแบบ ก็เลยไปพอนี้คือคุณหมอเขาไม่ให้เราเข้าอ่ะ ให้เราอยู่ข้างนอกก็นั่งรอกับน้องสะใภ้ทีเนี้ยหมอเขาก็เลยบอกว่า แม่อยู่อ่ะผ่าไม่ได้นะ เพราะว่า มันเจาะไม่ได้ แล้วก็ตอนแรกจะให้กลับรอดูอาการก่อน จะให้กลับบ้านทุ่มหนึ่งก็ ไม่เป็นไร4 โมงก็กลับได้ค่อยๆล่นมาเหลือบ่ายโมงก็อุ้ยก็อัศจรรย์อย่างน้อย ไม่ได้ค้างพอนั้นเสร็จไอตอนช่วงที่แม่อยู่ในห้องเนี้ยค่ะ ต้องให้แม่เล่าเพราะว่าอันนี้ของแม่โดยตรง
ดิฉัน ก็ พยาบาลก็มาเข็นไปเข้าห้อง ICU แล้วแต่แล้วเขาก็บอกว่า มีคนแปลภาษาไทยว่าคุณน้า คุณน้ามา มาทำอะไรคะบอกอ๋อคุณหมอนัดมาว่าเขาจะมาเจาะ ที่ตรงขาเนี่ยแหละค่ะว่าให้ผ่าอีกครั้งหนึ่ง จะดูดเอาเนื้อเอาปลอดใส่ แล้วนี้ก็เลย พอก็เอาเข็นขึ้นไปเสร็จแล้วก็เขาก็ผูกขาแน่นใช่พูด มากระดุกกระดิกอะไรก็ไม่ได้ก็เลยบอกว่า เขาก็ทายาชาเนี่ยทาทั้งสองข้างทา จนชาเลยอ่ะแล้วเขาก็ เอามีดเอาอะไรมาอะไรเครื่องมือเขาก็มาตั้งไว้ตรงบนท้องเราเนี่ย เขาก็พูดว่า ทาแล้วก็กรีดทีนึงแล้วมันก็ ไม่ได้ แล้วก็เลยบอกพระเจ้าช่วยลูกด้วย ช่วยหนูด้วย เขาจะพาหนูแล้ว <laughs> แล้วก็ ยังหัวเราะอยู่ตอนนี้ ก็บอกเรื่องจริงนะ เหมือนกับคนมาบังไว้ไงเนี่ยคิดว่าก็หนังเหนียวจัง <laughs> ฉะนั้นแหละ แล้วแม่ก็ออกมาเขาเข็นออกมา
ผ่าไม่ได้
ผ่าไม่ได้
เพราะว่าเราอยากตามที่เราขอค่ะว่าเราไม่อยากผ่าพระเจ้าก็ไม่ผ่าไม่ให้ผ่า เราไม่อยากค้างเราก็ไม่ได้ค้างเนาะคือไม่เจ็บตัวลูกไม่อยากเจ็บตัวก็พูดอยู่ในใจบอกแม่แม่พูดในใจ ลูกไม่อยากผ่าลูกไม่อยากเจ็บตัวก็พูดแม่ก็บอกว่าพระเจ้าช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ย คือหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลวันนั้นนะคะที่บอกว่าไม่ผ่าไม่ค้างอะค่ะหมอก็ ส่งกลับบ้านก็หลังจากนั้นหมอก็นัดให้ไปเช็คอาการอีกทีว่า มันจะมีผลอะไรไหมที่ไม่ได้ผ่าสำหรับวันนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่ผ่าวันนั้น ก็อีกนานเลยกว่าถ้าจะกลับไปผ่าอีกก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเองเนี่ยค่ะ ก็พาแม่ไปเช็ค หมอก็มาตรวจหมอบอกว่าหัวใจปกติเส้นไม่ตีบขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าว่าอาทิตย์ที่แล้วบอกจะจำโดนผ่าอยู่แล้วทำไมวันนี้แบบ หัวใจปกติขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า
จบจ้ะอันนี้ตบมือ
ขอบคุณที่ดูแล พ่อแม่ครอบครัวของลูกขอบคุณพระองค์ค่ะอัศจรรย์นะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษาแม่แล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเราที่เราทูลขอว่าเราขออะไรพระเจ้าก็จะให้เราแบบนั้น ขอพระเจ้าอวยพรนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้อง ได้รับการหนุนใจและพี่น้องอยากจะมาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับการมาเป็นบุตรของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อในใจและสารภาพด้วยปากว่ามีพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลและสร้างพี่น้องขึ้นมาและพี่น้องยอมรับว่าพี่น้องเป็นคนบาปและอยากที่จะกลับใจมาเชื่อพระเจ้าขอพระเจ้ายกโทษบาปให้ถ้าพี่น้องเป็นคนนั้นที่อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าได้รับการยกโทษบาปและมีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งสวรรค์ให้พี่น้องอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอพระองค์เจ้ายกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ของลูกณบัดนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกจะเดินกับพระองค์ ติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รับลูกเข้าในอาณาจักรของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะเลี้ยงดูลูก อวยพรลูก ปกป้องลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาสอนพี่น้องให้เติบโตในทางของพระเจ้าและพี่น้องเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าที่จะนำเกียรติมาสู่สวรรค์นะครับขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรนะครับและเราพบกันในคำสอนอื่นๆหรือพบกันในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ